โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Jujutsu Kaisen Phantom parade นะครับผมซึ่ง เดี๋ยววันนี้ ทางเกมเนี่ยนะครับผมได้แจกเพชรมา 3,000 เพชรนะครับ
スクナは全部食ってやる。
ฉลอง
あとは知らん。
ผู้เล่น 15 ล้านคนนะครับก็
てめえの死に様はもう決まってんだ。
ช่วงนี้เนี่ย
もっと強くなってもらわないとね。
อาจจะไม่ค่อยได้เล่นคอนเทนต์อะไรมากสำหรับเกมนี้เนาะก็ เดี๋ยวจะ เรียกว่าไง คลิปนี้เรามากาชากันก่อน โกโจเขียวเหรอ ไอดีผมได้ไปแล้วนะไอดีหนึ่งแต่ ผมไม่รู้ว่าควรเก็บดีไหมว่าโกโจเขียว เกโทไหมไอดีนี้ยังไม่ได้เกโทเลยนะครับ มาเกโทแล้วกันนะครับผม เปิดกาชานะครับผม เกโทซูงูรุ นะ ต้องมานะไปครับ ขอเหอะรอบนี้ครั้งที่60แล้วนะทุกคน60กว่าแล้วนะครั้งนี้ <coughs> มาไหม โอ้มาเป็นการ์ดอีกแล้วทุกคน การ์ดไม่ได้ใช้งานด้วย การ์ดไม่ได้ใช้งานด้วยครับใบนี้
スクナは全部食っ
ก็ <coughs> เดี๋ยวมารับพลังงานกันก่อนนะครับ นี่176นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปใช้ ในส่วนของตรงนี้นะครับ
おかか。
นี่ ผมจะเอามาใส่ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ
筋子昆布鮭。
เพราะว่า ใช้เยอะมากนะครับ
食らいやがれ。
นี่ ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นช่วงบัฟคูณ2นะซึ่งจะได้ไอ้พวกเนี้ยเยอะ นะครับก็เลย ผมดอง AP ไว้14เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะใช้สัก8นี่นะครับใส่เข้าไปเลยเต็มเต็ม <coughs> ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ นี่ครับ ได้เป็นแสนเลยนะ แล้วก็อีก20ครั้งครับ
愛してるよ、リカ。
<coughs> นี่ฮะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู ID หลักกันหน่อยดีกว่าว่า
たまには
ID หลักผมเนี่ย เล่นอะไรถึงไหนแล้ว
スクナは全部食って。
นะครับในส่วนของคอนเทนต์เนี่ย quest เนื้อเรื่องหลักผมเล่นถึง9ตอนที่11นะครับแล้วก็ <coughs> ส่วนของตรงนี้ ก็คือยังเล่นไม่ครบหรอกนะครับขาดอีก 2ด่านซึ่งผมขี้เกียจเล่นอยู่ตอนนี้
呪物を収集するのは自
นะครับตรวจสอบอาณาเขตก็ เดี๋ยวนะกำลังโหลดอยู่ทุกคน ตรวจสอบอาณาเขตก็ถึงอันที่3แล้ว นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอันที่ยากที่สุดในตอนนี้เนาะ แล้วก็ ส่วนของเนี่ย เล่นถึงยากมากตอนนี้ก็คือไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ นะครับไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ ก็แล้วก็ไอศัตรูอันตรายเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้เล่นเลยสักด่านนะครับ
君たちの成長を見込んで。
เดี๋ยวนะขอรับรางวัลก่อน รับรางวัลสักครู่นะครับ โหโหลดไปด้วยเล่นไปด้วยโคตรช้าเลย
これでよかったかな。
โอเคครับแล้วก็ส่ง เรียบร้อย
さてと、出張だ。
โอเคมาในส่วนของตัวละครในตอนนี้นะครับผม
もっと強く。
ยูตะ91ยูจิ91โนบาระ91โกโจ91ครูใหญ่91นะครับก็ <coughs> เนี่ยเดี๋ยว4ตัวแล้วก็เนี่ย3ตัวนี้อัพสุดเลย นะครับแต่อนาคตก็คิดไว้ว่าจะอัพสุดทุกตัวแหละนะครับจะเอาให้เวลตันทุกตัวเลยเนาะ
たまには連携も意識。
ก็ ส่วนของตอนนี้ก็การ์ดครับ นี่การ์ด65ตรงนี้64อยู่ เดี๋ยวจะต้อง อัพให้เต็มนะครับการ์ดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ4 2 8 4 3 2 4 20ใบนะเอ้ย19ใบ การ์ดระดับ SSR ผมมีอยู่19ใบนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ การ์ดไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับท่านผู้ชม การ์ดไม่ค่อยได้ใช้งานเลย เดี๋ยวผมจะอัพตรงนี้ก่อน71ไป โอเคขาดอีก10เลเวลนะ นี่
スクナは全部食ってやる。
<coughs> ประมาณนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย